บ้านเกิดธัญญ่าที่อเมริกา คนอะไรก็ไม่รู้ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังสตรองมากอีกด้วย สำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดัง ธัญญ่าธัญญาเรศ เองตระกูล ปัจจุบันอายุ 45 ปีแล้ว แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ แม้ว่าจะกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วก็ตาม แต่เธอก็ดูแลตัวเองให้ดูดีได้ตลอดเวลา ผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยมีออร่า อย่างกับสาวๆวัยรุ่นอะไรแบบนั้นเลยทีเดียว นับวันยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ จนทำสามีรักสามีหลงไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีประเด็นกับสาวคนอื่น แต่เขาก็เชื่อภรรยา ซึ่งจะเล่าย้อนกลับไป ธัญญ่าเกิดที่รัฐอินดีแอนาประเทศสหรัฐอเมริกา พ่อชื่อสุรพันธ์รามณรงค์ แม่ชื่อแจ็คลิน ซึ่งเป็นชาวอเมริกัน พื้นเพครอบครัวของคุณพ่อ คือคุณปู่ของธัญญ่านั้นเป็นชาวปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ธัญญ่าเป็นลูกสาวคนกลางในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 3 คน โดยมีพี่ชายชื่อแดนนี่ และน้องสาวชื่อ ไมด้า ธัญญ่ามีสมเกียรติ คุณาธิติพงศ์เป็นผู้จัดการส่วนตัว มีลูกพี่ลูกน้องชื่อ อดิตารามณรงค์ และหลานชายแดนอารุณรามณรงค์ เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆ หลังจากที่เจ้าตัวย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยถาวร ชีวิตส่วนตัวธัญญ่าได้แต่งงานไปกับเป๊กสัญชัยเองตระกูล มีลูกสาวด้วยกันชื่อว่าน้องรียา เริ่มโตเป็นสาวแล้ว สวยได้คุณแม่มาเต็มๆ ในวันนี้ทางเราจะพาทุกคนไปเปิดบ้านหรูที่อเมริกาของธัญญ่า ใหญ่โตสมฐานะมากๆเลยทีเดียว น่าอยู่สุดๆ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ โดยก่อนหน้านี้เป๊กสามีของธัญญ่าก็ได้มาเปิดใจ เผยว่าลาก่อนบ้านเชอรี่ฮิลล์ มากี่ทีก็มีแต่ความสุข ทั้งกายและใจ เมากันทั้งวันทั้งคืน ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ อย่าไปหลอกอะไรเขาตกใจนะนิโค เอาไว้วันหนึ่งจะกลับมาซื้อคืนนะ เสียใจชิบหาย เชื่อว่าในอนาคต เป๊กต้องซื้อกลับคืนมาได้อยู่แล้วเนาะ